ทุกคนมีใครเป็นเหมือนเราไหมอ่ะ กินทับทิมแล้วมึนหัวเหมือนคนเมาเลย คือจะบอกว่าสั่งทับทิมมา 15 ลูก วันแรกที่ของมาถึงกินไปประมาณ 2 ลูกกับ 3 ลูกอ่ะ คือมันอร่อยแล้วมันเพลินนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ เราก็เลยกินเข้าไปเยอะมากๆ ทีเนี้ยวันนั้นคือมีความรู้สึกว่ามันมึนหัวเหมือนคนเมาอ่ะ เมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ย เมาแบบมึนมากแล้วก็ปวดหัวด้วย มันรู้สึกเหมือนจะวูบเลยนะ มันแบบว่า โหบีบเล่นเพลินมากเลย มันอยากนอน มันยืนก็เซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ตอนนั้นคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะทับทิม ตอนแรกคิดว่า อุ้ยตัวเองเป็นอะไรวะ เป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดเปล่าวะ จะสมองตีบหรือเปล่า เอ้ยเขาเรียกอะไรอะเส้นเลือดสมองตีบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นคิดไปทั่วเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทับทิม ทีนี้วันนั้นก็เลยรีบอาบน้ำนอน แล้วตื่นเช้ามาก็ดีขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังมึนอยู่เพราะว่ากินไปเยอะค่ะ ทีนี้พอตื่นขึ้นมาใช่ไหม ก็กินข้าวกินอะไรแล้วก็มากินทับทิมอีกกินประมาณลูกหนึ่ง ทีนี้อาการมึนก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่รู้อีกว่าเป็นเพราะทับทิม ทีนี้พออาการมึนกลับมาอีกก็ โอ้โหเพลียว คือทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอนอย่างเดียว คือถ้านั่งก็มึนอึนเซ จะวูบ มันจะเป็นอย่างนั้น ก็จะนอนอย่างเดียวนะคะ จนกระทั่งวันที่ 3 ก็กินข้าวกินอะไร ตื่นมาก็ดีขึ้น แล้วก็กินข้าวแล้วก็กินทับทิมอีกลูกหนึ่งแล้วก็เป็นอีก แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะทับทิมอีก เออ ก็เลยคิดว่าอุ้ยตัวเองเป็นอะไรวะไม่ปกติแล้วเนี่ยจะไปหาหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็โทรไปถามหมอเขาก็บอกว่าถ้าจะตรวจเลือดก็ต้องงดอาหาร 10 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยรีบนอนแล้วเราก็กะว่าตื่นมาจะไปหาหมอ แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าตื่นมาหิวก็เลยสั่งนู่นสั่งนี่มากิน เราก็เลยไม่ได้ไป <laughs> แล้วตอนนั้นก็มารู้สึกมันก็รู้สึกเหมือนจะดีขึ้นแหละ แล้วทีนี้ก็คิดว่าเอ้ยคงหายแล้วมั้ง แล้วก็กินทับทิมอีกหนึ่งลูก เพราะว่าเพื่อสุขภาพไงเราก็แบบกินผลไม้ตามอะไรเงี้ย ทีเนี้ยพอกินใช่ปะปรากฏว่ามึนหัวอีกเหมือนเดิม ก็เลยเริ่มเอะใจเฮ้ยมันไม่ใช่ละ ก็เลยแบบกินน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมาวันนี้ถึงได้รู้ว่าเป็นเพราะทับทิมแน่นอน เพราะว่าวันทั้งวันอะเราตื่นมาเราไม่กินทับทิมเลย เรากินแต่ข้าวปกติทั่วไป แล้วทีนี้เราก็ไม่มีอาการมึนหัวอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ คือใช้ชีวิตปกติเลย จนกระทั่งเมื่อตอนช่วงหัวค่ำเราได้ไปเอาอีทับทิมอันนี้แหละเนี่ยที่เราเอามาทำคลิปกิน แล้วเราก็ซัดเข้าไปประมาณ 3-4 คำ กินปุ๊บมึนหัวปั๊บ